เขาหลอกเอาทรัพย์สินเงินทองของเราได้ ดีเพราะอย่างนั้นแหละ ไม่ดีมีแต่เขาหลอกลวงพระพุทธเจ้าไม่ ได้ทรงสรรเสริญ เราต้องดูดวงของเราเองเข้าใจไหมดีหรือไม่ดีก็ดูตัวเองก็ได้ มันเป็นยังไงเรา วันนี้เป็นยังไง วันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ดูเอาปัจจุบันนี้ ไม่รู้จักในปัจจุบัน ไม่ต้องให้เขาดูให้ อย่าไปหลงงมงาย ให้เชื่อพระพุทธเจ้าอย่าไปเชื่อคนหลอกลวง แต่คนเรามันชอบคนหลอกลวงนะ ไม่ชอบพระพุทธเจ้าที่แสดงเป็นสัจธรรม เป็นของจริง ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ถ้าคนที่หลอกลวงแล้วเชื่อเร็ว อืมเป็นอย่างนั้น ลองคิดดูสิพิจารณาดูมันจะจริงไหม ถ้ามันจริงแล้วก็ ให้รู้จักด้วยตนเอง เคยภาวนาหรือเปล่า นะคุณ นะ เออนั่นแหละทำไปเรื่อยๆอย่าไปหยุดอย่างบริกรรมอะไร อ่าเอาพุทโธนั่นแหละ คุณเออเอาถึงอีกแล้ว นะ วิภาพรหรืออะไรอ่า นั่นแหละ เคยภาวนาหรือเปล่า นั่นแหละ ตั้งใจทำให้ดี คุณ อะไรนะลืมอีกแล้ว ฮะ น้องอ่อน คงจะภาวนาอยู่ติดต่อกันนะ ฮะ หรือเป็นบางครั้ง อย่าให้มันเป็นบางครั้งให้มันติดต่อกัน ภาวนาติดต่อกันมันก็ดีตลอดไปนะ นึกพุทโธอยู่ไม่ได้ขาดก็ดีอยู่ตลอด วันตลอดคืน ถ้าคนไหนไม่ ขี้เกียจนึกพุทโธ แล้วมันก็ไม่ดีขาดเป็นวรรคเป็นตอนอยู่ นี่แหละนานๆถึงได้พบได้เจอกัน อยู่คนละทิศละทางอยู่คนละถิ่นละทาง จึงได้พูดถึงเรื่องธรรมะ จึงได้ยินได้ฟังเรื่องธรรมะ แต่ก็ ได้ยินอยู่ แต่ก็ไม่เข้าใจก็มี แต่ความจริงธรรมะมีอยู่ทั่วไป มีหมดเต็มไปหมดเลย ไฟก็เป็นธรรมะ บ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยก็เป็นธรรมะ ต้นไม้ก็เป็นธรรมะ หญ้า ที่มันงอกขึ้นตามพื้นแผ่นดินก็เป็นธรรมะ ถ้าพิจารณาเป็น ถ้ารู้จัก เป็นธรรมะทางนั้น เป็นธรรมะที่สอน ที่ทรงไว้ ธรรมะแปลว่าของทรงไว้ ทรงไว้ที่ไหนทรงไว้ที่ใจของเรา เราจะพิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นธรรมะ พิจารณาต้นไม้ หรือจะพิจารณาอะไรก็ตาม ให้รู้จักว่ามัน แตกมันดับมันทำลายเป็น ไม่เป็นของที่ยั่งยืน เป็นของที่แตกสลายอยู่อย่างนั้น เห็นเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาอยู่อย่างนั้น ให้รู้จักอย่างนั้นนี้จึงเรียกว่าเป็นธรรมะเต็มไปหมดเลยทางโลก น้องเข้ามาอีก ดูที่กายที่ ใจของเราอีก ดูที่กายของเราก็เป็นธรรมะ ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะทั้งนั้นเนี่ย ถ้า ผู้ที่มีปัญญาแล้ว เป็นธรรมะทั้งนั้นเนี่ย อืมคุณหมอมาแล้ว อ่าเชิญเชิญคุณหมอ อ่ามาคนเดียวนั่น
มาคนเดียวครับ
คุณพร คุณมาลีไม่ได้มาด้วย
วันนี้ไม่ได้มาครับ
คุณพร คิดดูแต่ในสมัยพุทธกาล พูดถึงเรื่องของพระ ท่านเห็นใบไม้ใบไม้มันร่วงเท่านั้นท่านก็พิจารณา ท่านก็บรรลุธรรมได้ มันเป็นอย่างนั้น ได้สำเร็จ หรืออีกในหนึ่งก็ ในระยะที่เวลาปลงผมอย่างนี้ ก่อนที่จะบวช ในครั้งพุทธกาล พอเมื่อเวลา มีดโกนจดลงไปฝนอ้าม ผมมันร่วงลงไปพิจารณา เท่านั้น ก็ได้สำเร็จ สำหรับท่านผู้มีปัญญา ก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้มีปัญญาเลย ในปัจจุบันนี้ ก็ให้พิจารณาตัวเอง แล้ว ในอุบายอย่างไรก็นั่นแหละได้ชื่อว่าปัญญา เราจะพิจารณาอะไร เมื่อเวลาพิจารณาเห็นเป็น ของอนิจจังแล้วมันก็นั่นแหละ ได้ชื่อว่า เป็นผู้ มีปัญญา หรือเป็นอุบายสอนตัวเอง มิใช่ว่าจะเรียนรู้มากๆได้บรรลุ คุณธรรมอะไร เรียนมากๆไม่ได้บรรลุคุณธรรมก็มี เรียนจบ พระ ไตรปิฎกนั้นก็ยังไม่ บรรลุคุณธรรมก็มี ที่ท่านไม่ได้ศึกษาเราเรียนเช่นตัวอย่าง พระจุลปัณฑกะท่านนี้ เรียนพุทธคุณสามเดือนไม่ได้ คือว่าอิติปิโสเท่านั้นเนี่ยพุทธคุณ นี่จำไม่ได้สักคำเลย พอเมื่อเวลากลับมา ภาวนาพิจารณา พระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้ทรงสอนเอง ให้ภาวนาคำเดียวเท่านั้นน่ะ อโชหารานังราจังหารตินั่น เท่านี้แหละ ท่าน เออ เอาผ้าขาวมามัด ใส่ต้นไม้ ข้างนั้นข้างนี้แล้วก็ให้คำคำไปคำมาอโชหารานังราชังหารติอโชหารานังราชัง ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นิมิตคนคนเดียวทำคนคนเดียวให้เป็นพันก็ได้ โน่น ไม่มากมายอะไร ไม่พิสดารกว้างขวางอะไร สั้นๆเท่านั้นเลยได้สำเร็จขึ้นมา ขอแต่ว่าทำจริงปฏิบัติจริงเท่านั้น แปลกอะไร ผู้หญิงก็นั่งได้ขัดสมาธิ ไม่เรียกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ทำได้ทั้งนั้น อุตส่าห์พยายามทำให้ ชินเคย เป็นนิสัยของพวกเรา นี่แหละถ้าเราทำเป็นนิสัยเป็นปัจจัยแล้วมันก็ ติดอยู่ที่ใจของเรา คุณงามความดีทั้งหลายมันก็ ย่อมติดอยู่ที่ใจฝังอยู่ที่ใจของเรา ย่อมติดต้อยห้อยตามไปจนตลอด มัน ใครจะมา ลบล้างไม่ได้เว้นเสียแต่เราจะลบล้างเราเองเท่านั้น อุตส่าห์พยายามทำบำเพ็ญคุณงามความดี ให้ ได้ เพราะคุณงามความดีนี้มันเป็นเครื่องสนับสนุน เป็นอนุคามินีติดต้อยห้อยตามไป สิ่งอื่นๆนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นของของเราก็ช่าง ซึ่งเป็นของภายนอก ก็ไม่ได้ติดตามเราไป เมื่อเวลาเรา สิ้นลมหายใจแล้วก็ทิ้งไว้เลย ไม่มี ทางที่จะเอาไปได้ที่จะได้ก็ คุณงามความดีหรือคุณกุศลที่เราได้บำเพ็ญเท่านั้น ต้องค้นคิด ถ้าอยู่โดยลำพังเราเราทำโดยลำพังเรามันก็ ไม่รู้ว่า ผิดหรือถูก มันเป็นอย่าง เพราะฉะนั้นจึงอาศัยครูบาอาจารย์ผู้นำพา ประพฤติปฏิบัติ หรือผู้ที่เคยมาแล้วเคยประพฤติปฏิบัติมาแล้ว ถ้าหากว่าสิ่งไหนที่เรามีความสงสัย เราก็ศึกษาได้ศึกษากับครูบาอาจารย์ของเราไม่ต้องเกรง เราศึกษาในทางดี ไม่ต้องเกรง เพื่อเราต้องการอยากจะรู้ความเป็นจริง ถ้ายังเกรงครูบาอาจารย์อยู่ ไม่ดี ศึกษาได้ทั้งนั้น บางคนก็ไม่กล้า อยากจะศึกษาอยู่อยากจะถามอยู่ก็ไม่กล้า อย่างนั้นก็มี มีความสงสัยอยู่ว่าทำอย่างนั้นมันจะถูกไหม ทำอย่างนี้จะถูกไหมจะปฏิบัติอย่างนั้นจะถูกไหม ก็ไม่กล้าที่จะทำถาม เรา เกิดมาแล้ว ก็ให้ได้บุญกุศลติดต่อยห้อยตามตน หรือในปัจจุบันบุญเหล่านี้ก็ย่อมสนับสนุนเรา เราจะทำงาน ทำ อะไร หาอาชีพอะไร บุญเหล่านี้ก็ย่อม ติดตามหรือสนับสนุนเรา สมควรที่จะ ยากจนเข็ญใจก็ไม่ยากไม่จนมันเป็นอย่าง ธัมโม ธัมโมหาวิรักขติธรรมจริง บุคคลผู้ประพฤติธรรมพระธรรมย่อมรักษา ไม่ให้ตกไปในที่ชั่วว่า ถ้าผู้ปฏิบัติแล้ว พระธรรมย่อมรักษา ถึงแม้ว่าภัยอันตราย จะหนัก ก็กลายเป็นเบามันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าเราเชื่อจริง ปฏิบัติจริงแล้วมันก็ได้รับผลจริง มาคิดเสียว่าเรา เกิดมานี่ เราได้อะไรบ้าง เรามีอะไรติดอยู่ ภายในจิตใจของเรา เราได้อะไร เราคิดได้หรือเปล่า บางครั้งก็คงสิ่งที่เราไม่ได้ทำมันก็คงจะไม่มี สิ่งไหนที่เราทำแล้วเราก็ระลึกได้ นั่นแหละ พักอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อเวลาพระองค์ประทับอยู่ในสถานที่นั้นก็รู้สึกว่า พระรัศมีของพระองค์พุ่งออกมา ในเวลา ในเวลาบ่าย อุปกาชีวกก็เดินทางมามาเห็นแสง รัศมีของพระองค์ นั้นก็รู้สึกว่าอ้าว อันนี้มันเป็นแสงอะไรวะ จะ ว่าพระอาทิตย์ยอแสงก็ไม่ใช่ ก็รู้สึกว่าแปลก ประหลาดอยู่เหมือนกัน พอมองไปมองมา พอ มองไปมองมาก็เลยเห็นทางเส้น ทางเส้นหนึ่ง ทางเล็กๆที่เข้าไปในป่า อุปกาชีวกก็เดินตามทางนั้นเอาทางนี้มันแปลกเหลือเกินว่า วันที่เราจะตามไปดูอ่ะ พอเมื่อเวลาตามไปดูก็ไป เห็นพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ พระองค์มีพระรัศมี พุ่งออกมา แน่พระสมณะองค์นี้นะ ใครเป็นศาสดาใครเป็น ครูเป็นอาจารย์ว่างั้น ก็นึกขึ้นในใจ พอดีก็นึกได้แล้วก็เลยถาม ดูก่อนท่านว่างั้น ใครเป็นศาสดาของท่านใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่าน พระพุทธเจ้าเลยตรัสว่า เราเป็นศาสดาของเรา เราเป็นอาจารย์ของเราว่างั้น อุปกาชีวกสะบัดหัวเลย ไม่เชื่อเพราะว่า แต่ถึงเห็นประจักษ์ตาอยู่ขนาดนั้นเขาก็ยังไม่เชื่อ แต่ทีนี้มาพูดในปัจจุบันนี้นะในสมัยนี้นะก็ยิ่งไกลนะ ถ้าผู้ที่ไม่มีอุปนิสัยก็ยิ่ง ไกล ยาก เพราะฉะนั้นจึงเรียก ถือได้ว่าเป็นของยาก ก่อนที่จะได้ยินได้ฟัง ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ พระพักตร์ของพระองค์ ก็เป็นของยาก นั่นจึงว่าจิตโถมนุสสปฏิราโภ จิตสังสัทธมัสสวนัง การที่จะได้เห็นพระพุทธเจ้า ก็เป็นของยาก การที่พระพุทธเจ้าจะมาอุบัติบังเกิดใน โลกก็เป็นของยาก การที่จะ ได้ฟัง ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ก็เป็นของยาก นี่ก็โชคดีพวกเรา มาพบพระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่ได้พบ ตัวจริงของพระองค์ ก็นับว่าโชคก็นับว่าบุญของพวกเรา พร้อมไปหมด ถ้าสมมติอย่างอาหาร ก็เพียบพร้อม สมบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าผู้ที่จะบริโภคนั้น ใครจะเป็นคนรับ บริโภคเท่านั้น นี่สมมติอย่างภายนอก นี่ส่วนภายในก็คือ สัจธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าสมบูรณ์อยู่แล้ว นี้แต่จะลงมือประพฤติปฏิบัติ คือการรับบริโภคเท่านั้น ขี้เกียจไหมล่ะ นะ บัว ขี้เกียจทำไหมล่ะ ถ้าขี้เกียจทำแล้วไม่ได้นะ สมบูรณ์แล้ว พระพุทธเจ้าวางไว้แล้ว นี่แต่เราจะลงมือประพฤติปฏิบัติกันนั่น แบไว้หมดนะ เต็มไปหมดเลย อาหารการบริโภคเต็มไปหมด แต่ว่าคนที่จะบริโภคนั่น มันอยู่ที่ตัวเรา เราไม่บริโภคก็เป็นหน้าที่ของเรา ถ้าเราจะบริโภคก็เป็นหน้าที่ของเรา ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันนั้น ดีกว่าจะไปคิดอย่างอื่น ให้เสียเวลา